สวัสดีจ้า มาอัปเดตให้เห็นบ้าง นานๆ จะเจอดูสิ พระสวามีก็พากันเก่าแก่ไปหมดแล้ว
ทีนี้จนมีคนมาเลขไหมถึงจะ
จะตายวันไหนก็ยังไม่รู้เลย ก็เลยไม่ได้เดินเล่นเดินรำช่วงเศรษฐกิจไม่ดี ช่วงโควิดถึงแต่เศรษฐกิจดีดีได้ก็ไม่ค่อยได้เดินได้รำกับเขา เพราะเราไม่ใช่เป็นครูที่ดัง <laughs> เดินบ้างไม่เดินบ้างก็อยู่บ้าน ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรดูสิแดดร้อน อยู่ไปวันวันหนึ่ง กินข้าวกินปลาก็ ถ้ากินปลาร้าปลาจอมได้ก็กินได้เยอะ ถ้าไม่ทุกวันนี้ก็กินไม่ได้ เป็นไซนัสภูมิแพ้กินแล้วก็ไอแพ้ปลาร้าถ้ากินได้ในสงสัยอ้วนกว่านี้นี่ขนาดกินไม่ค่อยได้ ยังอ้วน ก็ไม่มีอะไรลงก็เลยถ่ายลงบ้าง เพื่อมีคนติดตามบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดี หน้าดำคร่ำเครียด ร้อนมาก วันวันหนึ่งก็เดินเข้าเดินออกในบ้านร้อน อายุก็เยอะแล้วแต่ดีผมไม่ค่อยงอก พวกที่อย่างน้องสาวงอกจนหมดผม แต่นี่แม่ครูก็ยังดีหน่อยมีไม่ค่อยงอกกับเขากะว่าทางงอกก็ไม่ยอมกับเขาอยู่ มีคนแชทถามว่าดูดวงดูตำราไหม ก็บอกว่าดูทางเฟซทางไลน์เราไม่ได้ดู ดูดวงดูตำราก็ไม่ใช่ว่าเราจะไปดูได้ง่ายๆ ของที่เราก็มีครูต้องเอากรวยขันห้าดู ถ้าดูปกติธรรมดาก็ไม่อยากจะดูเวลาเป็นก็เป็นตัวเองไม่สบาย ก็เลยไม่อยากจะดู ไม่ใช่ว่าเราไม่ปกติเราเวลานั่นก็เราไม่สบายให้โทษกับตัวเอง เท่ากับเรา ละโมบ เท่ากับเรา ไม่มีครูก็เลยบอกว่าไม่ได้ดู ถ้าอยากดูก็ ดูพวกที่ดูกับไพ่นู่น ถ้ากับไพ่เขาก็ดู กับไพ่ได้แต่นี่ก็ดูไม่ได้แบบนั้น ดูไม่ได้ต้องเอาขันห้าดู <coughs> ทุกวันนี้ก็ จะไปไหนมาไหน ก็กลัวเหมือนกันกลัวโรคเขาให้ใส่แมส ปกติก็ลืมไปไหนมาไหนไม่ค่อยได้ใส่กับเขาลืม พอไปถึงเขาก็บอกว่าทำไมไม่ใส่อ๋อลืม อยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ใส่ ว่าจะใส่ให้ชิน อยู่บ้านก็ใส่หายใจลำบากอีก นู่ตงุดตึกอ้อยรุยเต้างุด โนอยู่เรียมปราไซ รีโมทนบัตรนะ เช้าก็กับข้าวเย็นก็กับข้าวไม่รู้ จะซื้ออะไรกิน นอมันตงุดอ้อย
ให้มันเล่นต่อไป
อ้อยเล่นถ้วย เล่นน้ำมากก็ไม่สบาย อย่ากระเดาพอง มันเคยตั้งมันสรุลกระเดาคลังลิงตึกอยู่
พอแล้วมา
โอ้นูดังตึกนูอ้อยมือปุ๊บโอ้ มืออนุเตะจมูกเจ้า
นั่งดี
เอ๊
เปิดน้ำละเอาน้ำใส่ยางใส่ตัวเอง
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่สบายร้อนมากอาบน้ำนู่นตงุดอ้อย กระบาล ฟามฟาม ล้างหน้า อย่าเอาใส่หน้าน้องเนอะ ฝนก็ไม่ตกนอนฝันเห็นช้าง ที่เขาเอามามัดมาผูกเอาไว้ ช้างก็ตัวสูงพร้อม ในฝัน ไปดูช้างเคย เลยบอกว่าเอาใครเอาช้างมา ผูกเอาไว้แถวนี้พร้อมเลือดแต่หนังกับกระดูก จะไปปล่อยช้างก็กลัวอีก ก็เลยว่าสงสัยฝนจะ ทิ้งช่วงไปนานฝันนานแล้วประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว สงสารช้างก็สงสารจะไปปล่อยก็กลัวช้างนอนฝัน ก็เลยในฝัน ก็คิดว่า ทำไมเขาเอามาผูกเอาไว้อย่างนี้ก็ไม่รู้ สงสัยมันหากินไปวันวันหนึ่งพออยู่รอด
พอแล้ว
บอกว่าช้างมันดื้อเขาเลยผูกเอาไว้หนึ่งฝัน คอยดูว่าจะแรงนานไหม
พอพออย่าตีอย่าตีแล้วมากมากขึ้นเตียงขึ้นเตียง
ถ้าสมัยก่อนถ้าฝันแบบนี้จะแรงนาน
เดี๋ยวเช็ดตัวให้
ทุกวันนี้ยังไงก็ไม่รู้
มามานี่
โอ้ no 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 ไม่มาไม่มาเดี๋ยวเขาเห็นเขาเห็น no no no
อยู่ตรงนี้ไหนเดี๋ยวแม่ไปเอาแก้วก่อนโอ้ไม่ใช่เดี๋ยวแม่ไปเอา
no no นั่ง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  no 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 no
ทำอะไร
ยายคุยกับโทรศัพท์ มาไม่มาไม่มาแก้ผ้าแก้ผ้าไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเห็นเยอะ ต้องพากันนั่ง เข้าใจไหมครับ
เดิน
ไม่เดิน
ดิ
ไม่มีอะไรจะพูดจะคุยเป็นคนคุยไม่ค่อยเก่งอยู่ด้วย
ฉันเดินช้าช้า
คลิปนี้แค่นี้สวัสดีค่ะ